เฮ้ยไอ้เหี้ยมันลูกซอง100 เมตรใส่กูไอ้เหี้ยแล้วกูยิงไม่โดน เฮ้ยโอ้โคตรสมเพชเลยบเลน ตายเย้
ไอ้เหี้ย
ว่าเอาอีดอก
ชื่อ Blinded
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูโดนแทนได้ไงอุ้ยเหี้ย
มึงอ่ะตีความผิดกันเองไอ้สัส
เฮ้ย reload อยู่แบบนึงดิโอ้มึงรีบเหรอ โอ้ไอ้เหี้ย120แล้วเอาแม่งดีเอาแม่งจริงอย่าตายนะโป
โอ้โหนั่นแหละใครกำลังวิ่งมานั่นแหละนั่นแหละ
เปาหลงมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่ได้โกส หวานซ่ามาละ
ได้เลยได้
ได้ไปจริงกลัวเป่าหลงเป่าหลงถ้ามึงแฟดมาอีกนะกูย้ายแค่นั้นแหละ มีหุ่นยนต์ด้วยเบฟเจอเพื่อน สรุปนะกูกลับฐานดีกว่าได้ยินซังบีด้วย ไปละกลับบ้าน
ได้ยินได้ไงวะโคตรไกลเลย
เมื่อกี้มีคนยิง
ระวังตรงบาสรูมนะคะ
เงียบปากไป
โอ้ฮีฮีฮี
อุ้ยเหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันลูกซอง100 เมตรใส่กูไอ้เหี้ยแล้วกูยิงไม่โดน ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เบอร์เข้าบีไปเลย
ไอ้เหี้ยมึงเล่น
อุ้ยเหี้ย
แฟนทอมเลยอ่ะ
แล้วปกติ
โอ้ยเหี้ย
ปกติกูเล่นปืนอะไรอะทางนั้นอะ
เชอรีฟ
เอนโด
มาแล้วไอ้สัส
Spike planted.
หำอ้าวไอ้ตาย
มันเด้งได้ไอ้สัตว์
เหี้ยกูกลัวสัตว์โกโก้กลัว
ไอ้เบอร์มึงออกไปเลงไอ้สัตว์มันคือกำแพง
เฮ้ยโอ้โคตรสมเพชเลยบเลน
เดี๋ยวมันพกยิงตาย
ไอ้เหี้ยมีโดเรีย เกมเหี้ยอะไรเนี่ย บอลลูนนี่ปากสัตว์ปิดไม้แม่งเลยสัตว์มึงเดียไปเดมึงเดียไปเดมึงเดียไปเดโคตรเหี้ยเลยอ่ะ คือมันอะไรอ่ะงง
กูเปิดให้มึงดูที่ตีน้อย
ซัมบิ๊กซัมเบ้อ่ะ ซัมบิ๊กซัมเบ้มีอะไรวะ เอ๊ะกูจะพูดอะไรวะ
ใจเย็นเบฟสูตรนี้ที่กูสอนมึงใช้กับกูไม่ได้เบฟ ปะลงยูบี
เป่าหลงทำเหี้ยอะไรมึงได้หมาป่าทำเหี้ยอะไรสิงโตน้ำโชคมึงไงควาย
เสือก
ไม่ช่วยเหี้ยอะไรชีวิตมึงหรอกอะไรฮะมึงพูดเสือกอ่ะ
ทำไม
เรื่องมันกำแพงเลย
เป่าหลงเป็นเหี้ยอะไรเป่าหลง
Spike planted. One enemy
เอาต้นทำไมทำเงี้ย
กูมึงอ่อนให้กูหน่อยนะตอนนี้เบอร์ลินไม่ได้ซื้อของ
อันนี้พร้อมแล้วนะ
โซฟาอะไรอ่ะ
กูมึงอ่อนให้กูหน่อยนะเบอร์ลินไม่ได้โอเคมาซื้อของละโอ้โหจับซื้ออะไรเป็นยาอ่อน
เฮ้ยใครเปิดอันตีวะ เย้
ไอ้เหี้ย
ว่าเอาอีดอก
อ้า
อะไรอะไรมึงตายควาย
เปิดไมค์สิคะ
ผมตายเหี้ยอะไรเปิดมันทำเหี้ยอะไรมึงลบรูปกูยังไอสัตว์
ลบแล้วลบแล้ว
เอาแม่งจริงเอาแม่งจริง
โอ้ย
เย้
เปล่าหลง ลบรูปกูยังนายหยิบโทรศัพท์มาให้พี่หน่อย พี่จะเช็คธุระนิดหน่อย
เช็คธุระว่ะ
ขอบจิต เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อันไหนเล่นของออฟดิวตี้
เช็คไอจีกันไอจีมันชื่ออะไรวะเติ้ล3/12ของคุยอะไรนั่น
โอ้ยไอ้เบอร์
ชื่อเทาๆ
จบแล้วไอ้เหี้ยเบอร์มันยังอยู่บ้านอยู่เลยไอ้สัตว์
อ๋อกูมาแล้วเพื่อน
โง่ไปฝั่งโน้นไอ้เบอร์ไอ้เบอร์โง่โง่
One enemy remaining.
ๆกูโดนอีกแยะ
Spike down A. On my way.
เออเอาเด้เอาเด้เอาเด้
Hawk out. Blinded.
โอ้โหไอ้เหี้ย
I'm buggered.
อ่า
เยอะโคตรเฟี้ยวไอ้
โอ้โห
เปาลมกูถาม
TL
มึงก็ตอบกูสิ
เดี๋ยวว่ามึงปิดไมค์
T L T L P O แม่มึงไงสัตว์แอนที่ลงรูปกูดิ
Hawk out.
เอ้ามึง
ชื่ออะไร
ไอจีกู
ไอไม่ไอจี
สองอัน
อีกไอจีหนึ่ง ที่มึงลงรูปกูอีดอก
ไม่บอก
เติ้ลชื่ออะไรบอกมากูลบไอที่เซิร์ฟไปไงไหนอันไหนมันชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่อลายเด็ด
One enemy remaining.
สาม
ทำไม
เร็วดิ
ในวะอีเฮียนี่
ทำไมอ่ะกูรำคาญอ่ะไอ้เหี้ยลงรูปกู10 กว่ารูปไปสักใครจะไม่รำคาญล่ะไอ้เหี้ย หน้าแกเหี้ยแล้วเกิดรับยัง อ่ะยังไม่รับอีกอีดอกนี่
กำลังกูเปิด
กำอื้อหืออ๋อนี่ไง
เหมือนโทรศัพท์กูเร็วมากมั้งอีควาย
One enemy remaining.
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูโดนแทงได้ไง
Down B.
เออไม่เป็นไร
หืม
อะไรวะกูโดนเฉยเลยมึงยิงมามึงก็ซั่ว ไม่กูส่งใหม่นี่ไง
รับละ
เดี๋ยวดูดิโอ้โห นี่สวยเหี้ย เหี้ยนี่แม่ง หาแม่มึงสัส มีละ
แรงนะคะ แรงมากเลยนะคะ
โอ้โหมึงเอาปืนเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ปืนกลไงปืนกล
เอากูไม่รู้มั้งเป่าหลงรัวขนาดนั้นนะ
เราไม่รู้
ปืนเทพปืนเทพ
นั่นไอ้เหี้ยไปตายไอ้เหี้ยปิมนี้
อ่อนให้กูหน่อยดีมาบีอย่างเดียวได้ไหม
ไม่ได้
เมื่อคาบแรกเรียนคอมแม่ เหี้ยมีอาโปด้วย อาโปเล่นบ้าผม
อัปโปรอัปโปร แล้วพวกอัป
Down B.
อ่ะเดี๋ยวนะแล้วมึงถ่ายตอนนี้กูใส่เสื้อฮูดแบบนอนด้วยเหรอ
One enemy
โอ้ยเฮียกูเล่นอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ตลกว่ะเอ้ยเออว่ะมาแล้วโป อ่ะปืนกูอ่ะปืนหาย
Last player standing.
เบอร์ถ้ามึงไม่เห็นมึงเอาส้นตีนเขา
อ้าว ทำไมมันไม่แรงเหมือนที่เขาพูดกันวะ
ว่ามึงยิงตีนมันจะแรงไหมล่ะไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ถ่ายตอนกูวาดรูปไปซะ
ทำไม เพจดีเพจดี
กูสามารถแจ้งความหรือทำเหี้ยอะไรได้บ้างไหมกูอยากดำเนินคดีว่ะ
เออแม่งเหี้ยมากเลยอ่ะเนี่ยกูว่านมแม่งด้วย
หืม
Enemy spotted B. They're concussed.
อ๋อ
เฮ้เฮ้เฮ้ว่าตายหาลูก
ไอเบอร์ฟังกูนะไอเด็กเหี้ยออกมาจากบ้านแล้วไอ้สัส มันจบไปแล้วเนี่ยตาหนึ่งไอ้เหี้ยอยู่แต่ในบ้านไม่ช่วยกูเลยอ่ะ โหแล้วมันซื้อแบบเกาะมาเต็มกำลังเลยนี่ พร้อมยิงกูโดยเฉพาะ
เยี่ยมได้กูตีน้อยอีกโอ้ยมึงเหี้ยนี่ไหวสัตว์
ทำไม
ไอเบอร์ ไอ้เหี้ยดำเนินคดีไม่ให้สัตว์ไม่ไหว
เอ้ยเหี้ยไม่ไหวเลย
เวอร์
ไม่ได้ดำเนินคดีกับไอ้เปาหลงนะก็มึงเนี่ยไอ้สัตว์ช่วยกูเล่นได้
โอเคโอเค
เกิดการ
เบอร์มันจะเข้าบีตลอดนะ เพราะว่ามันสัญญาแล้วมันเข้าบี
ใช่
ให้สัญญา
เออเข้าบีเข้าบี
อุ้ยเหี้ย เออ
ตาย
ตกใจ
ไอ้เหี้ย
เออตกใจกลับตกใจกลับดิสัตว์เออแย่แค่บริแม่งโหดจัด
เออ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 
ไอเบอร์24 คิวแล้วไอ้สัตว์กูขอสัก50กว่าคิวได้ไหม
นี่ฮะอ๋อนี่ไง5 คิว
มึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงอ่ะ
เนี่ย5 คิว
กูบอก10กว่าคิวได้ไหม
อ๋อ
กูฟังภาษาไทยรู้เรื่องไอ้สัตว์ไอ้
โออีโอโอดิน
I got the spot.
วาย
ไอ้ปลาหลงอะอยู่วินโดว์
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรสัตว์
Hawk out.
แล้วกูวาดตาไม่ควาย
แล้วก็ตายหาตาไม่ควาย
ปอแม่งจริงปอ สวยอ้าวไม่
Last player
ตัวโยเหมือนกัน
ไม่สัตว์มาเลยมาลง
มึงดูตามพวกกูด้วย
ทำไม
แช่ปลาหลงโคตรเท่าอ่ะอนาจำพี่เปาหลงได้บ้าที่มาบ้านอ่ะโคตรกากอ่ะเหี้ย
เอือ
จำได้ป่ะนะ
มี
เออจำได้นะเออไอ้เหี้ยเถ่านั่นน่ะไอ้ที่มันเงี้ยนเงี้ยมาด่ะเออโคตรกากไอ้เหี้ย
จำไม่ได้จำไม่ได้ จำไม่ได้
แงนเลย
ขับรถเหี้ยอะไรมาไม่รู้กดเกียร์ทีแม่งติงกูจะหักไปสัตว์รถเหี้ยอะไรของมึง
พอไอเบอร์จะขับรถปุ๊บแม่งถ่ายเบอร์ลินเฉยเลย
เออถ่ายกูเฉยเลยเอาดี
ไอ้เหี้ยพวกมึงไม่เข้าบีกันแล้วเหรอแล้วทำไมไม่บอกวะ
เออเข้าบีเข้าบีเข้าบีรอบนี้เข้าบี
แรกก็จะเข้าแหละแต่คือ
เหลี่ยม เหลี่ยมกันชิบหายเลยไอ้สัส
รอบนี้เข้าบีได้ไหมอ่ะ
ก็แค่จะอ้อมไปทางเบรูกแค่นั้น
ก ไม่ได้บอกว่าจะวางปีตลอด
เออ
ไม่ได้บอกให้พวกมึงวางบีกูให้มึงบี กูไม่เคยห้ามมึงไอ้นี่เลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงอ่ะตีความผิดกันเองไอ้สัส
อะดา
สวยสวยสวยเหี้ย
อะดา ตอนหลงโคตรกระจอก
ได้ได้ ได้เดี๋ยว
A day working the farm.
แต่
ไม่กูนี่ไงกูยิงกาดไอ้เติ้ลกับไอ้เบฟก่อนไงแล้วมันเหลือไอ้เป่าหลงไงแต่เป่าหลงว่ามันยิงกา
ปลาปลาปลา เอ้ย
Last player standing.
อะไรวะเนี่ย อยู่ก็ว้าวเฉยเลย
Spike down B.
ใครไปไหนอ่ะใครไปไหนอ่ะไปเที่ยวหรอ
ไอเติ้ลวาร์ปหนี
ใช่เขาไปเที่ยว
เซฟโอพีเว้ยเซฟโอพี
อ๋อ
โอพีเลยเหรอวะ มา
เฮ้ย reload อยู่แบบนึงดิโอ้มึงรีบหรอ
Enemy remaining.
โอ้ไอ้เหี้ย120แล้วเอาแม่งดีเอาแม่งจริงอย่าตายนะโป
โอ้โหผิดได้ไงวะมึงอ่ะตีความผิดกันเองไอ้สัส
สมน้ำหน้าลุมยิงพวกกูดีนักนะ
ผิดได้ไงวะ
เด
คนจืด
แวนโดแวนโด โอ้ยใช่ไม่ใช่ไอ้ห่า แวนโดอะไรเนี่ย
Match point.
เหี้ย
ไอ้เบอร์เงินกูหมดแล้วอ่ะเราแพ้ไม่เราคงไม่ชนะแล้วแหละ
ฮะ กูมีอยู่กูมีอยู่กูมีปืนอยู่ขอมาขอมา
มีปืน
เอาเลยเออเอาเลยเพื่อนสู้
แล้วมึงก็ไม่มีปืนอ่ะนะ
ๆฮะดูเล่น shotgun เอง
ชั้นสี่อ่ะ
เหี้ยแล้ว ชีวิตกูคงจบตรงนี้แล้วแหละ กูคงแพ้ตรงนี้แหละ
เออเชี่ยเอาแม่งจริงไอ้เชี่ยไม่มีของ
อุ้ยกูยิงหัวเบสกับหัวบอลลงหมดเลยเหรอโหกูโหดมากเลยวะ
เออไหว
One enemy remaining.
เฮ้ยเบอร์ไม่ช่วยวะทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ฮะกูกลัว
ก็หาเกินไอ้สัส
ไม่เจอ
Placing alarm bot. Placing swarm grenade.
พวกมึงชนะแล้ว นั่นแหละใครกำลังวิ่งมานั่นแหละเรือนั่นแหละ
เปาหลงมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่ได้โกส
Win.
วายวายจำตัวได้เอ้ยเดี๋ยวกูไปคุยกับน้องชายกูแป๊บนึงแม่กูไม่อยู่ไม่รู้เนาะ
น้องชาย ไม่มีความปราณีอะไรทั้งนั้น
นะ จำไปเป่าหลง
ในสงคราม
เป่าหลงไม่ค่อยจะจ่า
อ๋อ โอเคโอเคได้ได้ได้